สวัสดีครับ ผมอยู่ไหนวะ อยู่ติงปาร์ค ใกล้ๆไม่ยากนะครับเราจะมาดู เนี่ยครับ เนี่ย Snow Generator นะ นี่โอ้ยอะไรไม่รู้เต็มท้องฟ้านะครับ ตรงนี้อันนี้คือนาเกลือนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะครับ โอ้ยกลัวมันเข้าหน้ามากชิบหายเลย แต่ตรงนู้นก็มีนะครับ ตรงนู้นก็มี เฮ้ยจะมีแต่คนถ่ายรูปนะครับ มันก็สวยดีนะตรงเนี้ย ทอมแอนทอม24 ชั่วโมงเฮ้ย snowman อ้วนถ่ายรูปไก่อ้วนหน่อย สงสัยยังไม่ได้นะครับเยอะโอ้โห เต็มหน้า ไม่ได้เหรอคน โอ้ so many people นะครับ โอ้ยโอ้ย เต็มเลย นี่เย็น เย็นเย็นหรือเปล่า เอ้ยจะไปซูทำไมเล่า มือเผลอไปโดนนะครับ นี่ครับ กล้องมันอยู่ดีๆก็ได้นะ ตรงนี้มันเขียนได้นะ ดูครับฮึบ <laughs> เขียนว่าอะไรดิ to my เขียนยากมากครับคือเนี่ยคือไปนั่งขวางทางเขาเนี่ยตอนเนี้ย แคบ จะว่าแคบมันก็ไม่แคบนะ แต่มันยังไงอ่ะ คนมันเยอะเอ้ยนี่ไงนี่โฟม ใช่ป่ะนี่ครับโฟม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเนี่ยที่ปล่อยมาจากไอ้ snow generator นะ ลบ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  to my fan ถึงคนดูทุกคนนะครับ ตัวเองกูชื่อ โอเคต่อ คุณแม่อีกแล้วนะคุณแม่ เย็นเย็นนะโอเค แล้วถ่ายรูปแล้วไปก่อนไปก่อนฮึบ มีไหนว่ามันมี นี่เอสตินตันโฮเทล มีไหนว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ เราต้องเดินย้อนกลับไปเดินย้อนกลับไป เออ ดู คือโอ้โหเกลือเต็มเท้าแล้วนะครับตอนนี้ ปั๊บ นี่ครับเวอร์ทรีครับเวอร์ทรี เล่นเกมเยอะนะครับเวอร์ทรี เรียกมันว่าเวอร์ทรีนะ โอ้โอ้ เดินตกพื้นที่ต่างระดับ โอเค นี่ครับโอเคโอ้สวยมาก มือขาวนั่นตกอีกแล้ว พื้นที่ต่างระดับอีกแล้ว ฟิลบ็อก นี่ครับ คือเอาไปเช็ดกางเกงแล้วมันโอ้โหเอาออกยากมากนี่ ATM ยังไม่เว้น โอเคตอนนี้เราเดินกลับมาที่ตอนแรกนะนี่ครับ นะ Snow Generator ตอนแรกน้อง Spider-Man คือเดินไปที่ไหนก็จะมีแต่คนถ่ายรูปนะครับ คือกลัวว่าจะไปเป็นชัตเตอร์กล้องเขาไงนะ อันนี้ต้นไม้นะครับ โฟกัส นี่สวยสวย คนก็สวยอะไรก็สวยนะ โอ้ย ต้นไม้ โอเค อันนี้อะไรนะครับ เราควรจะเรียกมันว่าอะไรอันเนี้ยครับ น้ำเต้าเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไรนะ โอ้น้องน้องใจเย็นใจเย็น อ๋อนี่ อ๋อนี่ไง Nimman Snow Festival ที่ติงปาร์คหน้าอิสตินตันโฮเทล 20 ธันวาคมถึงวันที่ 4 นะครับ วันนี้วันที่ 2 คือ พรุ่งนี้เขาก็จะเก็บแล้วนะครับ หลายคนก็จะเห็นดราม่าเกลือเกลืออะไรนั่นนะครับนะ เกลือแท้เกลือเทียมเฮ้ยหมี เนี่ยเจนไงล่ะ เท่ครับเท่ โอ้ยโอ้ย อันนี้เจออีกอันนึงแล้ว อันที่ 3นะครับ นี่อันที่ 2นี่อันที่ 3โอ้นี่สวยงามฮะโอ้ย มันจะโดนหน้าอยู่แล้วรู้ไหมเนี่ย นี่ ยังไม่เห็นหน้า snowman เลย แป๊บครับอ๋อ โอ้โอ้โอ้ เอ้ยจับมือหน่อย โอเค อะไรเข้า ไม่เข้าหรอกมั้งคิดไปเอง เดี๋ยวดูนี่เฮ้ย มันเข้าแน่ๆเลยว่ะผมว่านะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ นี่ LED ฮะ LED ติดต้นไม้นะนี่
ก็มาหาแม่
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ทะเลาะกันที่อื่นทะเลาะกันที่อื่น เดี๋ยวโห เอ้ยเกาะหน้าตัวอะไรเกาะวะอย่างกับแมงวะ โอเคครับก็ นี่โฟกัสหน่อย ปั๊บ โฟกัส โอ้ยมันดีสุดมันก็ได้แค่เนี้ยนะ โอ้โหนี่ ผมเผลอเอามือไปถูกเสื้อครับ นี่ครับโหดร้ายมากนะ โอเคก็เนี่ย Tom and Tom Coffee ถ่ายบรรยากาศ เฮ้ยขึ้นต้นไม้ดิ โอ้ย อ้าว <laughs> แอบถ่ายเด็ก เข้าปากแต่ว่า คนที่สำลักนี้คืออาจจะเข้าปากก็ได้นะ เฮ้ยมีหมีอีกตัวนึงมีหมีอีกตัวนึง เดี๋ยวจะฝ่าผู้คนไปนะ อุ้ยโทษครับ
อย่ายิบ
เดี๋ยว เอ้ย
มันเป็นทางเดินผ่านเหรอวะ น้ำปลาน้ำปลา
โอ้โอ้โอ้กล้องนะหลบ คือผมแบบคันคอแล้วเอาเผลอเอามือไอ้ที่เปื้อนๆไปโดนเนี่ยโอ้โห โอเคตอนนี้เราอยู่ อีกฟากหนึ่งนะครับนี่เราเห็น snowman แล้วนะครับ ปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกันไหม ไม่ไปไกลเลยนะไม่ใช่ นี่ Never say no to panda ไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่แพนด้านี่หว่า นี่เชียงใหม่นะครับ ถามกันยังเลย พี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย พูดออกเมืองหน่อยก็ เฮ้ยโอ้โห นี่มันกระสอบนี่กระสอบเต็มๆนะครับ คือตอนนี้เราไปขวางกล้องเขานะ อยู่นี่ สโนว์เฟส คืออะไรอ่ะคือมัน ไอเนี่ย เต็มหน้าเนี่ย เอ้ยจะ10 นาทีแล้ว โอ้ยังไม่ได้เล่าเรื่องเลยนะครับ ก็ว่าจะเล่าเรื่องอยู่ฮะ เล่าเรื่องว่าทำไมถึงมา Happy New Year ช้านะครับ ก็คือ อะไรนะ โอ้ย เห็นเด็กวิ่งแล้วตกใจ คือทำไมถึง Happy New Year ช้าเพราะ คือเพื่อนนะเว้ย ตรงนี้ล่ะ โอ้นั่งไหนแม่งก็เปื้อนอะ โอ้ นั่งไหนแม่งก็เปื้อนเลยนะ โอ้คือมันปัดออกยากมากนะครับ เพราะอะไรอะเด้อ เราเนี่ยซูมมาปุ๊บ ปั๊บนี่เห็นละอองนะ คือเพื่อนมันแกล้งครับเพื่อนแกล้งนะพูดกันเล่นๆหมูกระทะปะ หมูกระทะบ้านเรา นะ หมูกระทะบ้านพี่เพชรปะเนี่ย แล้วเพื่อน คือพูดกันเล่นๆ แล้วก็ไปพูดให้คนอื่นฟังคนอื่นก็ เฮ้ยจริงดิเฮ้ยจริงเหรอ แล้วแม่งมาจริงนะครับแต่ว่า อะไรของพวกมึงอะไรเงี้ยแบบ เหมือนเขา ยังไง บังคับให้เราจัดงานอะไรเงี้ย ใช่ไหม <laughs> คือความรู้สึกตอนนั้นนี่แบบว่า ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยวะทำไมต้องยัดเยียดกันอย่างเงี้ยครับ ก็เลยก็ตั้งหมูกระทะกินกันที่บ้านผมนะ แล้วไม่พอนะครับแย่งที่นอนด้วย ไม่พอแย่งที่นอนด้วยนะครับ อันนี้เมย่าเชียงใหม่ ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์แล้วก็มีโรงหนัง SF ตรงนี้นะ โอเคสี่แยกรินคำนี้ก็โอ้ คึกคักนะรถเยอะหน่อย พูดถึงไหนแล้ววะ ก็นะครับแย่งที่นอนคือเราก็ไม่นอนแม่งโตลุงนะครับ นะก็ Happy New Year วันนั้นแล้วผมก็หลับ เสร็จ หลับประมาณ10 โมงนะครับต้องรอให้เพื่อนกลับบ้านกันก่อนนะ ตื่นมาที่โอ้ 2 ทุ่ม แล้วก็ทำงานคือแล้วก็โดนที่บ้านด่านะครับว่าเอ้ยจัดการด้วยไอ้จาน เอ้ยอะไรนะ ช่วยจาน เอ้ยช่วยจานชามที่กินหมูกระทะ คือเราต้องรับผิดชอบนะครับ คือเนี่ยมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่อยากจัดหมูกระทะกินที่บ้านนะครับ ทำไมต้องเป็นกู้ นะครับ คือหลังทำงานบ้านเสร็จกินข้าวนิดหน่อยนอนเติมไอทีวันที่ อะไรวะวันที่2ใช่ไหม ใช่คือวันที่1เป็นวันที่แบบตื่นนาทีทำงานแล้วเดี๋ยวก็หลับเลย นี่วันที่2นี่ครับนี่ก็คือวันเนี้ยวันที่2แล้วก็ได้โพสต์ Happy New Year ไปแล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมถึง Happy New Year ย้อนหลัง2015นะ คือถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะตื่นเต้นอีนะ โอเคก็ หาที่ไปยืนเนี่ยครับยืนคุยกับโทรศัพท์คนเดียวฮะ <laughs> เหมือนเป็นบ้าแต่ก็ไม่ได้บ้านะโอเค เต็มเท้านะครับตอนนี้ คือมันเหมือนกับเราใส่รองเท้าแตะแล้วเดินที่ทรายครับเราก็จะรู้สึกเหมือนมีอะไรคลุกคลิกคลุกคลิกข้างใน ใช้ได้ใช้ได้ ตรงนั้นมันนั่งได้เนี่ยหรอ ใช่ไหมนั่งได้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมตรงนี้ดีกว่านะ แล้วก็คิดว่าจะเปลี่ยนชื่อรายการเป็นเพชรโชว์ออฟด้วยอะไรอย่างนี้นะ คือทำไม ว่ากันว่า อะไรนะว่ากันด้วยชื่อของรายการใช่ไหม คือต้องเดินไปหลบคนไปนะครับ ว่ากันว่าช่วย ทำไมมันคือแบบผมชอบเกริ่นหลายรอบนะฮะ นี่คุณ ลุงตันนะ อิชิตัน โอเคไปต่อ เอกลักษณ์ก็คือหมวกนะครับ โอเคพอละ เราจะเดินออกจากที่นี่แล้วข้ามถนนไปเมย่าเลยนะ นี่คือยืนฟังผมบ่นมา14 นาทีแล้วนะ โอเคก็ ตรงไหนนะนี่ ฮูชุ โอเอสตินตัน โอ้ย พูดถึงไหนนะพูดถึงชื่อรายการใช่ป่ะ โอเคพูดถึงชื่อรายการนะครับ โอ้ ตกอีกตกขอบอีกแล้ว โหแม่เจ้า แม่เจ้า โอ้โห โอ้โหรองเท้าอาดิดาสสุดรักของผม ไม่ออกด้วย ไปเงี้ยกูไปเงี้ยนะครับ ไปแม่งเงี้ย เราต้องทำไงมันถึงจะออกอะ เอ้ย รถเริ่มเอ้ยคนข้ามถนนครับ ต้องข้ามตอนนี้เลยนะ ว่ากันด้วยชื่อของรายการนะครับรายการ Syndicate Game Cutting and Chowcan นะฮะ คือ ตอนแรกเลยทำไมถึงเป็น Syndicate นะครับ คือผมก็คิดว่า ผมอยากได้ชื่อหนึ่งที่มันเกี่ยวกับพวกพลังงานนะ คือเราอาจจะเคยได้ยินพวกenergy synergy unity อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยว ต้องข้ามก่อน อ่ะโอเค มาแล้ว เราจะได้ยินนะพวก Energy Energy อะไร เราอาจจะเคยเห็นปกเกมเกมหนึ่ง Syndicate นะ Syndicate ปกเกม หนัง หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันมีความหมายนะครับแต่ ผมไม่รู้ว่ามันความหมายอะไรนะ เราก็เลย เห็นปกนั้นแล้วเราก็แบบตัดตัว D ออก ไม่ใช่ตัว N โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่เมย่านะครับ shopping center ของคนรุ่นใหม่ใช่ไหมสโลแกนมันอ่ะ โอ้บรรยากาศเปลี่ยนเลยข้างนอกนี่หนาวมากนะ เดินดูตรงนี้อีกหน่อยไหมเฮ้ย เป็นหาอะไรเดินเข้าๆออก นี่น้ำพุ อันนี้ คริสต์มาสประดิษฐ์นะต้น คืออะไรอ๋อ อ๋อเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กพับนะสวยโอเค นี่เนี่ย พูดถึงไหนแล้ววะ ผมก็เลยตัดตัว N ออกเป็นไซดิเคต คือ Cast Gaming เนี่ยมันจะผิด แล้วก็คำว่า Cast Gaming อ่ะมันผิด เอ้ยลำโพง มันผิดไวยากรณ์นะครับก็คือ เหมือนเราเรียงคำไม่ถูกอ่ะนะก็เลยเป็นเกม Casting จะถูกกว่าและเข้าใจง่ายกว่านะ ส่วนเช้าแคสนี่ก็คือการ พากย์นั่นเองนะคือผมก็ ส่วนหนึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่แบบ wannabe ส่วนหนึ่งให้เราอยากเป็นนักพากย์นะ ผมก็เลยเติมคำนี้เข้าไปนะ แล้วก็ติดนิสัยแรปมาจากนักพากย์คนหนึ่งเช่นกันนะครับชอบมากนะ camper คนแคมป์ ก็มันก็เลยกลายเป็นสวัสดีท่านผู้ชม ไม่ใช่อันนี้ตอนหลังตอนแรกนี้แรปเลยแต่ตอนหลังนี้ สวัสดีให้ได้ยินก่อนแล้วค่อยแรปนะ ตอนแรกนี่เป็นสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมรายการธุรกิจเกมติ้งผมธุรกิจครับอยู่กับเกมอย่างนี้แต่ถ้า ช่วงหลังไปก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมรายการธุรกิจเกมติ้งนะ โอเคก็ คือลิฟต์ดีกว่า คือลิฟต์ก่อน คลิปวิดีโอเมื่อกี้ก็ได้หยุดชะงักไปนะเนื่องจากพระมารดาพระแม่คุณแม่คุณมารดาได้โทรเข้ามานะครับนะโอเคตอนนี้ผมอยู่ชั้น 5นะ แน่นอนครับว่าเราเป็นเด็กติดเกมนะ ไม่ใช่ดิมันเขาเรียกว่าไง ก็นั่นแหละ คือเราก็ไม่ได้ติดเกมหรอกเราก็แค่เล่นทุกวันนะ อันนี้เป็นโซนย่อยเล็กๆนะฮะ อันนี้อะไรนะ มีโอ้3ภาคอะไร 3DX เก่านะตอนนี้ภาค5นี้ได้มาแล้วนะก็ คือดูอ่ะดูเสื้ออ่ะ คือปัดตรงไหนก็จะเป็นสีขาวนะครับ นะนะ ผมพูดถึงไหนแล้ววะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นตรงนู้นนะตรงนี้เป็น ลานซื้อตั๋วหรือว่าหนังของ SFX Cinema นั่นเองนะครับ ใช่ไหมตอนนี้ผมพูดถึงเรื่องรายการไปแล้วใช่ไหมโอเค ขอเดินต่ออีกหน่อย ครับก็ อยู่หน้า อะไรนะ หน้าแคมป์นะครับตอนนี้ ความจำเต็มแล้วนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะแอบไปถ่ายตัวอย่าง พูดไม่นะก็ โอเคก็ขออวยพรไม่เก่งนะแต่ พูดว่าไงดี เนี่ยตอนนี้ผมคิดสดเลยเนี่ย5มีนะครับ มีความสุข นะความสุขความเจริญมีเงินใช้ มี แล้วก็มีอะไรนะ คิดเองยังลืมเองเลยอะ มีความฝัน มี สิ่งที่จะทำนะเมื่อกี้สั่นขานิดหน่อย และอย่างสุดท้ายก็มีความร่าเริงนะครับ อาจจะพูดไม่ตรงนิดหน่อยก็อย่าคิดมากนะ คือนะครับก็ ในฐานะแฟนคลับก็ ไม่ใช่นะในฐานะ ก็ผมเองนะพี่เพชรนะครับเพชรก็ได้นะ ก็ขอให้ ก็นะก็ห้ามีแล้วก็ อะไรนะ ก็ขอฝากให้ยังไง ไม่ได้เขินนะแต่แค่คิดไม่ออกก็จะพูดอะไรนะ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมนะติดตามผลงานเล็กๆน้อยๆของผมต่อไปนะครับ แล้วก็ ผมก็ จะทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามมารับชมนะฮะ บ๊ายบายลา <laughs> รีบไปนะขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายฮะความจำเต็มแล้วครับแหม